มากันที่กิจกรรมคงกระพันนารี Photo Challenge นะคะ พันท่าลีลาโดนใจค่ะ จากละครคงกระพันนารีนี่แหละค่ะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็นำผู้โชคดี สิบ คนนะคะ ที่โพสท่าโดนใจเลียนแบบนักแสดงในละครมาร่วมปาร์ตี้แล้วก็ดินเนอร์กันค่ะนำโดยคุณบริสุทธิ์บุรณะสำริดนะคะ ผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของทางช่อง สาม ของเรา ผู้จัดพี่หน่องอรุโนชา พระนางวาวานิชารี แล้วก็เคนภูภูมิ แล้วก็มีหรูหราด้วยนะคะ มาร่วมกิจกรรมสนุกๆกัน ทั้งการทำอาหารให้กับผู้โชคดีได้ชิมฝีมือ แล้วก็เป็นการรับประทานอาหารร่วมกันอย่างใกล้ชิด แล้วก็มีการฟังเพลงเพราะๆจากพระนางอีกด้วยนะคะ นี่เป็นการรับประทานอาหารร่วมกัน
อืม
นี่
มีการป้อน
นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ร้องเพลงเพราะๆจากพระนางนะคะ นอกจากนี้มีการเล่นเกมค่ะ เห็นว่าเกมเนี่ยเป็นสีสันของงานเลย เขาจะแบ่งทีมกันค่ะ ก็คือเป็นทีมวาวาชื่อคงกระพันนารี ส่วนทีมของหนุ่มเคนคงกระพันชาตรีนะคะ มาเล่นเกมกันแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศสนุกสนานเลยนะคะ เรียกเสียงหัวเราะจากบรรดาแฟนๆกันได้นะคะ เรียกว่ามีความสุขสนุกสนานกันเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้สนุกมากครับวันนี้ก็ได้มาร่วมกิจกรรมกันนะฮะแฟนๆคงกระพันนารีนะครับผม
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะที่ได้ร่วมเกมนะคะในกิจกรรมของคงกระพันนารี ทุกคนได้ถ่ายภาพมาต้องบอกว่าแบบสวยทุกท่าเลยค่ะ ต้องบอกว่าทั้งคงกระพันนารีและคงกระพันชาตรีค่ะขอบพระคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ
ฝากคงกระพันนารีด้วยนะคะ ตอนนี้เดินทางมาถึงครึ่งเรื่องแล้ว
มันก็จะค่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆฮะนางเอกก็จะมีมีปัญหาแล้วก็รวมรวมมาถึงพระเอกด้วย แต่ตัวพระเอกเนี่ยจะเป็นปัญหาอะไรเนี่ยขอเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์แล้วกัน เพราะว่าหลังๆเนี่ยอาจจะมีเฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยมันคืออะไรกันอะไรอย่างงี้ครับ
พระเอกเปลี่ยนไป พระเอก แต่ว่าไม่บอกว่าเปลี่ยนไปเพราะอะไรอ่า
ใช่ มีจุดพลิกผันฮะแล้วแบบเป็นการพลิกผันที่สุดขั้วเลย เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีอะไรฮะ
แต่ไม่ใช่พระเอกเป็นผู้ร้ายนะ นี่สุดขั้ว
ไม่น่าจะใช่ อย่างที่พี่แหม่มเคยบอกไว้ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ละครเรื่องนี้ตัวละครมีปัญหาทางบ้านเยอะ
ใช่มีปม
เรื่องใครเป็นพ่อเป็นแม่
ใช่ มีปมกันเยอะมากเลยทีเดียว ก็ติดตามคงพันนารีนี่ก็คือออกอากาศทุกวันจันทร์แล้วก็วันอังคารนะคะ